สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดัง มาแล้วค่ะ เปิดอายุ กระทิง ขุนณรงค์ เปิดอายุกระทิง ขุนณรงค์ พระเอกดัง หลังประกาศลาออกจากวงการหากผิดจริง กลายเป็นประเด็นใหญ่เมื่อนักแสดงชื่อดังกระทิง ขุนณรงค์ และบอลกำมัน เปิดใจกลางรายการโหนกระแสหลังถูกแฉเอี่ยว คดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี ทำเอาฮือฮา กระทิงได้กล่าวว่า ถ้าสมมุติว่าทิงผิดจริง ผมยอมออกจากวงการออกจากช่องสาม ผมอยากขอโทษที่ผมไม่ได้ออกมาพูดในครั้งแรก ไม่คิดว่าเรื่องจะใหญ่ขนาดนี้ อันนี้คือบทเรียน ผมคิดง่ายเกินไป น้อยเกินไป อันนี้ผมขอโทษ ไม่ได้โทษใคร ผมโทษตัวเอง ในขณะที่บอลปล่อยโฮกลางรายการโหนกระแส เนื่องจากมีภาวะเครียดอย่างหนัก วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดอายุของกระทิง ขุนณรงค์ พระเอกดัง หลังประกาศลาออกจากวงการหากผิดจริง ปมถูกแฉ คดี Forex ทรี ดี กระทิงมีอายุ ยี่สิบหก ปี เกิดเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม โด่งดังจากการรับบทเล้งวัยหนุ่ม ในซีรีส์เรื่องเลือดมังกร ตอนกระทิง แรด และหงส์ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ